สวัสดีเพื่อนๆชาวบุหรี่ไฟฟ้าทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Admin'Real อีกแล้วนะครับผมวันนี้แอดมินก็มารีวิว อะไรใหม่ๆนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มารีวิวเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าครับผมเรามารีวิวเกี่ยวกับนิตยสารเล่มแรกของวงการบุหรี่ไฟฟ้าเมืองไทยนะครับผมก็คือนี่เลยครับผม นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวมันจะเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับผมก็คือเป็น magazine ที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า เล่มแรกของไทยเลยนะครับผมก็แอดมินซึ่งได้มาประมาณ สักเกือบอาทิตย์แล้วนะแต่ว่าพอดีว่าแอดมิน ยุ่งกับธุระงานศพอยู่นะครับผมของพี่สาวก็เลยเพิ่งมีเวลามาทำการรีวิวนะครับเพื่อนๆโอเค อันดับแรกนะครับผม magazine ตัวนี้มีชื่อว่า Wave เดี๋ยวนะขออ่านก่อน Vapevolution Max นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่ารีวิวบุหรี่ไฟฟ้ายังกากเลยนะครับอันนี้ magazine นะครับไม่ถนัดเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมโอเคเจ้านี่ นะฮะมีชื่อว่า Vapevolution Max นะครับผมเป็นนิตยสารบุหรี่ไฟฟ้าเล่มแรกของไทยนะครับผมก็ผลิตโดย จัดทำโดยเนี่ยนะฮะบอกไปเลยครับVapevolution Max นะครับผมเป็นเล่มแรกนะครับผมของคนไทยนะฮะโอเคแล้วทีนี้ เรามาดูข้างหน้าเนี่ยครับผมโอเคเดี๋ยวแอดมินจะจับให้เพื่อนเห็นนะฮะโอเค ในทางด้านหน้าก็จะเป็นรูปเชนะครับนะเชนะครับ ยืนกดบุหรี่ไฟฟ้านะแล้วก็เป็นควันนะฮะแล้วผมก็จะมี topic ในเรื่องก็จะเป็น พูดคุยนะฮะก็คือในเล่มนี้เขาจะมาสัมภาษณ์นะครับผมจอห์นโบเล่นะฮะถ้าแอดมินพูดผิดต้องขออภัยจริงๆนะครับผม โอเค แล้วก็มาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นสปอนเซอร์นะฮะแล้วก็เป็น แล้วนะเป็นสปอนเซอร์เป็นร้านนะครับเป็นร้าน shop นะฮะแล้วก็มี Facebook นะครับผม Vapevolution Max นะครับเพื่อนๆค่ะสามารถเข้าไป กดไลค์นะครับผมแล้วก็ไปติดตามข่าวสารนะครับเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ในแฟนเพจได้เลยนะครับผมโอเค แอดมินจะพยายามรีวิวให้รวบรัดแล้วก็จะไม่ spoil เนื้อหาข้างในให้มากจนเกินไปนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อนๆไป หาอ่านเองนะครับผมนิตยสารเล่มนี้ฟรีนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผลิตมา 5,000 เล่มนะครับผมของประเทศไทยนะครับเล่มแรกเล่มนี้ผลิตมา 5,000 เล่มแจกทางหน้าเพจFacebook Vapevolution เนี่ย ทั้งหมด 500 เล่มนะครับผม แล้วก็ฟรีนะครับเล่มนี้ฟรีเสียค่าส่งนะฮะเราก็เสียค่าส่ง50 บาทเคอรี่นะครับคุ้มมากเลยนะครับผม มีทั้งสาระความรู้นะครับผมแล้วก็ แถมเรายังได้ฟรีอีกนะครับผมแอดมินชอบเลยนะครับโอเค อีก 4,500 เล่มนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้เนี่ยเหลือตั้ง 4,500 เล่มนะครับสามารถขอรับได้กับร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับผมก็ มีร้านค้าเดี๋ยวแอดมินจะบอกทีหลังนะหรือสามารถเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับผมเกี่ยวกับร้านค้าที่เราจะไปขอรับนะครับก็คือเวลาเราไปซื้อของกับร้านไหนเนี่ยเราก็ไปขอรับว่าผมขอ นี่เลยนะครับผมเขาก็จะจัดให้ฟรีนะครับเพียงท่านไปซื้อสินค้ากับร้านที่ร่วมรายการนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดมาหน้าแรกนะครับผม ตัวนี้เปิดมาหน้าแรกนะฮะแล้วก็จะเห็น นี่ครับผมเป็นรูปคือสีสันสวยงามนะครับผมก็จะเป็น เขาเรียกว่า คือเรามาดูทางเนี้ยจะเป็น ของนาเชนะครับผมเขาก็จะเล่าประวัติความเป็นมาของนาเชนะฮะว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่เขามาเป็นสัญลักษณ์ของวงการนะฮะก็คือนาเชเขาเป็นผู้ปฏิวัติที่คิวบานะครับผมก็ เขาเรียกว่าถ้าใคร เห็นอะไรที่ไม่ยุติธรรมนะฮะแล้วรู้สึกโกรธจนตัวสั่นนะครับก็คือสหายของนาเชนั่นเองนะครับนาเชก็เลยกลายมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้ปฏิวัติสิ่งที่มันยังผิดอยู่นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปนะครับผมเราจะให้ดูทีละหน้านะฮะ โอเค หน้านี้จะเป็นสารบัญนะครับผมถ้าแอดมินดูไม่ผิดนะครับแล้วก็จะเป็นร้านค้านะฮะผม โอเคเปิดมาอีกหน้านี้ก็จะเป็นการที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์นะครับผมกับจอห์นโบเล่นะฮะชื่ออ่านถูกไหมเนี่ยนะครับผมก็เป็นการสัมภาษณ์จอห์นโบเล่นี่คนออสเตรเลียนะครับผมเขาเป็นนักปฏิวัติบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมจากออสเตรเลียนะฮะเราก็ทำการสัมภาษณ์ มานะครับผมเพื่อนๆต้องไปอ่านดูนะครับเพราะมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแล้วนี่ก็จะเป็นลวดนะฮะผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันทีละหน้านะครับผมแล้วก็นี่จะเป็น V-Friend นะครับผม V-Friend คืออะไร V-Friend คือเขาเรียกว่า แข่งควันนะฮะคือสมาคม ทีมเล่นควัน V-Friend นะครับผมก็เป็นทีมของคนไทยนะครับที่ไปแข่งนะครับระดับโลกเนี่ยได้ที่2เลยนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแต่ว่า ค่อนข้างให้ข่าวเนี่ยจะออกมาน้อยมากนะครับผมก็จะมีบอกเล่าประวัติความเป็นมาว่าเฮ้ยแมงกะพรุนคืออะไรอะไรคืออะไรการเล่นควันคืออะไรนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นควันเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผมแอดมินก็ ติดตามพวกที่เขาอยู่เรื่อยๆนะครับผมนี่ก็ คือสิ่งดีๆเนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่นะครับผมทุกวันนี้ยังเห็นเป็นข่าวแค่ว่า คนโน้นโดนจับคนนี้โดนจับนะครับผมแล้วก็ข่าวแบบหมอโรคจิตออกมาพูดอะไรให้มันเสียหายนะครับแล้วก็ เรื่องที่เป็นเรื่องไม่ดีอีกมากมายนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่า ยังไงอะ เอาอะตอมมาเนี่ยแล้วก็มาชำแหละให้ดูเลยว่าตัวเนี้ยข้อดีข้อเสียมันคืออะไรยังไงนะครับผมก็ แอดมินชอบนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราดูเราไม่ได้รู้นะครับเราไม่ได้ลองเราดูแต่ในรูปในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเขามาชำแหละให้เราดูแล้วข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรระดับกลิ่นให้กี่ดาวนะครับผมควันให้เท่าไหร่การโมง่ายการโมยากนะครับปัญหามีอะไรบ้างเขาก็คือฉะกันตรงๆนะครับผมแล้วก็หน้านี้นะครับก็จะเป็น Vape Trick เช่นกันนะครับผม Vape Trick พี่คนนี้แอดมินก็ติดตามใน YouTube เรื่อยๆนะฮะเก่งนะฮะ โอเคเราไปดูกันอีกนะครับ นี่ก็จะเป็นผลวิจัยของบุหรี่ไฟฟ้านะฮะกับการเลิกบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมแอดมินชอบนะว่า คือเขาทำแล้วว่าอ่านเนี่ยมันได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะก็จะเป็นPanda Channel นะฮะก็จะมีการแนะนำฐานให้ความรู้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู อีกนะฮะก็จะเป็นนี่ก็จะเป็น องุ่นแกะนะครับที่ใครหลายคนรู้จักนะครับผมก็จะมี บอกส่วนต่างๆข้อดีข้อเสียความเย็นความอร่อยนะฮะอร่อยนะครับองุ่นแกะนะฮะแอดมินแนะนำตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่อไปกันนะครับก็จะเป็นหน้านี้จะเป็นทางด้านของการผสมน้ำยานะครับผม นะ ด้านนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์อีกแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวแอดมินจะหาหน้าที่ คือแอดมินบอกว่าต้องไปอ่านจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีสาระความรู้เยอะมากนะครับผม เราต้องหามาอ่านให้ได้นะครับผมก็ฟรีนะครับแล้วก็ หาราคาที่ร่วมรายการนะครับแค่ซื้อของแล้วก็ขอรับหนังสือนะครับผมเราก็จะได้แล้วนะครับผมแล้วก็นี่เป็น Vape on Thailand นะครับผมก็จะ ตอบคำถามเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมบางคนบอกว่า พวกเขาก็แค่กลุ่มทั่วไปแต่หลายคนกลับมองพวกเขาเป็นกลุ่มที่มีจุดยืนของตัวเอง นะฮะ โอเค หน้านี้ก็จะเป็นสาระความรู้นะครับว่านิโคตินคืออะไรนะครับสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีสารเยอะเหมือนกับบุหรี่จริงนะฮะมีสารนิโคตินเป็นหลักๆนะฮะแล้วก็ในน้ำยาก็จะเป็น PGVG เนี่ยก็คือมาจาก แต่งกลิ่นเบเกอรี่อะไรอย่างนี้นะฮะผมก็จะให้ความรู้ว่าเนี่ยนิโคตินเนี่ยมันเป็นยังไงความอันตรายมันมีแค่ไหนสำหรับใครที่โทษว่ามันอันตรายเพราะมีนิโคตินนะฮะเราก็มาทำความรู้ดูว่า นี่นะนิโคตินคืออะไรนะครับ โอเค หน้านี้ก็จะเป็นปลั๊กโหมดนะฮะก็จะแนะนำอะตอมสายโหดไม่ใช่อะตอมสิบ้าไปแล้วนะครับมอสสายโหดนะครับผมสวยงามนะฮะผมก็ แอดมินชอบนะ มีให้เราอ่านละเอียดลึกเลยอ่ะบางทีเรา ทำให้การตัดสินใจเราง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วหน้าสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น Top 20 List e j u Thailand นะครับก็คือเป็น 20 น้ำยาที่เอามาว่าคนไทยชอบที่สุดนะครับและขายดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับผมอันดับ1ครับบางสวรรค์ครับอันดับ2เกรฟนะครับแล้วก็วันนาเกฟนะฮะก็คือเป็นน้ำยาที่เราเห็นในทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับผมโอเคแล้วสุดท้ายก็จะเป็นแบมนะครับผมน้ำยานะครับแล้วก็ปิดท้ายอีกทีจะเป็น องุ่นแกะนะครับโคชชิปนะครับแล้วก็ สี นะครับ ถือว่า โอเคแล้วสุดท้ายหน้าหลังสุดเนี่ยมีบาร์โค้ดให้สแกนลด 20% ด้วยนะครับผมโอเค แล้วทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง ที่แอดมินอยากจะพูดที่สุดนะครับก็คือ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดหน้านี้ให้ดูนะครับผมที่ มีทีมงานของทางที่เขาผลิตเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์กับจอห์นโบเรที่เป็น ผู้ปฏิวัติ บุหรี่ไฟฟ้าของออสเตรเลียเนี่ยเราจะเห็น พี่คนนี้นะฮะผมอยากแอดมินจะเข้าไปให้ไปดูใกล้ๆนะฮะพี่คนที่เขานั่งหันหลังใส่แว่นอยู่นะครับ ก็คือ กลุ่มคนพวกเนี้ย แอดมินติดตามมาตั้งแต่แรกๆที่แอดมินเริ่มมา หันมาใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าแอดมินก็เคยติดบุหรี่มาก่อนนะครับ จริงๆเราเนี่ยที่อยู่กับบุหรี่ไฟฟ้าทุกวันชอบมันขายมันสูบมันเนี่ยครับ เราเคยเห็นแต่ว่าเอ้ยข่าวมันห้ามไม่ผิดกฎหมายแล้วมีแต่ผลว่า เมื่อไหร่มันจะถูกประเทศไทยล้าหลังนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่เราไม่เคยรู้เลยว่า มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย เขาพยายามผลักดัน ให้ E6 หรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถูกกฎหมาย พวกเขากลุ่มเนี้ย ทำงาน สละเวลาสละเงิน เพื่อที่จะวิ่งไปตามสถานีต่างๆวิ่งไปตามหานักข่าววิ่งไปหาข้อมูลความรู้เพื่อมาแย้งเวลาที่คนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคืออะไรเนี่ยมันผิดนะอย่างเงี้ยคือคนเราถ้าสมมติว่าเราหาข้อนี้มาถูกต้องเขาก็จะแย้งข้ออื่นมาเขาก็จะพยายามหาทุกอย่าง นะฮะที่มันพิสูจน์มาแล้วจากสถาบันต่างประเทศต่างๆเพื่อมายืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถูกต้องนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยแอดมินเห็นนะฮะเห็นมานานแล้วเขาพยายามสู้เพื่อพวกเรามาโดยตลอดนะครับ พวกเขาเหล่านี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังวงการบุหรี่ไฟฟ้านะครับผม พวกเขาเนี่ย คือแอดมิน สิ่งหนึ่งที่แอดมินอยากบอกกับเพื่อนๆก็คือว่า ในขณะที่ พวกพี่ๆเขาอ่ะพยายามผลักดัน ให้มันถูกกฎหมาย นะครับ สละเงินสละเวลาสละทุกอย่าง เพื่อที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะได้มีคนหันมารักสุขภาพปลอดภัยมากขึ้น โดยการหันมาใช้บุหรี่ไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าบุหรี่จริงมันมีข้อเสียนะครับถามว่าบุหรี่ไฟฟ้าดีไหมแอดมินบอกเลยว่าไม่ดีแต่บุหรี่ไฟฟ้าคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากเลิกบุหรี่นะครับ พอเขาเนี่ยอย่างแอดมินเห็นหนังสือออกมาอย่างเงี้ยแอดมินจึงต้องจับมารีวิวว่าเฮ้ย พี่เขายอมเนี่ยขุดเลือดขุดเนื้อตัวเองนะครับเพื่อที่มาผลิตนิตยสาร magazine เนี่ยฮะ ให้พวกเราฟรีอีกต่างหากนะครับผมเก็บแค่ค่าส่งนะครับไม่ได้คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ แอดมินเห็นพี่เขานะฮะสังเกตเราจะเห็นพี่แอดมินไม่บอกชื่อดีกว่าเอาว่าเพื่อนๆ ไปดูได้เลยในรายการสัมภาษณ์ช่องต่างๆที่สัมภาษณ์เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเราจะเห็นพวกพี่เขาเนี่ยฮะหรือว่าเขาจะเรียกตัวเองว่า สมาคม เขาเรียกพันธมิตรแห่งเงานะครับ แอดมินติดตามมาตลอดนะครับเขาเหล่านี้แหละคือคนที่สู้ให้พวกเราในขณะที่ในกลุ่มหรือในเพจหรือ พ่อค้านักสูบหลายๆคนพยายามขายของกัน ตัดราคาขายของโพสต์โพสต์โพสต์ขายของทั้งวัน ขายของตัดราคาโพสต์ขายของ แล้วก็ชิ่งนะฮะโกงบ้าง เด็กขายให้เด็กบ้างอย่างเงี้ยเด็กต่ำกว่า18บ้างเราไปดูดในที่สาธารณะสร้างความเดือดร้อนบ้างนะครับผม แต่ว่า สิ่งที่พวกเขาทำก็คืออยากให้มันดีขึ้นให้มันถูกกฎหมาย เราจะได้ไม่ต้องมาอยู่ใต้ดินกันอย่างนี้นะครับแต่ว่า หลายๆคนก็ยังสนใจแต่เงิน ที่หามาได้จากพวกบุหรี่ไฟฟ้า ก้มหน้าก้มตาขายอย่างเดียว ขายให้เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปี ขายตัดราคากันบ้างโกงบ้างนะครับผม เขาไม่เคยเรียกร้องเลยว่าเฮ้ยผมเนี่ย ทำเพื่อคุณนะผมขอสปอนเซอร์หน่อยผมขอนู่นขอนี่พวกเขาไม่เคยเรียกร้องเลยครับผมแต่ว่า แอดมินก็ขอแค่ว่าเราอย่าไปทำให้มันดูแย่กว่านี้เลยนะครับแค่ไม่ขายให้เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับเวลาไปดูดเนี่ยตามที่สาธารณะเนี่ยเราก็ดูคนด้วยนะครับผมก็จริงอยู่ที่ว่าควันอ่ะมันไม่เหม็นนะครับแต่ว่าบางคนอ่ะเขาเห็นควันเขาต้องปิดจมูกเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมแล้วเขาก็ไม่ได้รู้เหมือนกับที่เรารู้ว่าเฮ้ยเขาดมเข้าไปมันไม่เป็นอะไรต่อร่างกายนะครับ เราอย่าทำให้มันแย่กว่านี้เลยแอดมินอยากให้ทุกคนช่วยๆกันนะครับผม และอีกเรื่องนึงเนี่ย นิตยสารเรื่องนี้ที่แอดมินอ่านนะครับมันทำให้แอดมินรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้จริงๆนะแอดมินเคยที่ท้อกับการที่ทำรีวิว นะครับเพราะว่า มันด้วยหลายปัจจัยหลายเหตุผลนะครับ หนึ่งเนี่ย เวลาที่เราทำ ขึ้นมาเนี่ยคือแอดมินทำก็คือทำให้รู้ว่าประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างนะครับผมแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ พยายามให้มันทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าบางทีเราเจอปัญหาเนี่ย มันเยอะนะคือหนึ่งเนี่ย คนข้างๆเรานะครับก็ขำว่าเป็นบ้าเหรอ เป็นบ้าเหรอเหงาเหรอไร้สาระอย่างนี้นะครับเสียงที่เขาบอกว่าเรา นะครับสอง แอดมินเคยคาดหวังไว้มากนะครับแต่ว่าจนลืมไปว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราทำเพราะว่าเราชอบเรารักเราอยากให้คนรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าในด้านที่มันดีๆแต่แอดมินก็เคยไปหวังว่าเฮ้ยโหต้องดังเหมือนคนนู้นคนนี้นะครับแต่ว่า จริงๆแอดมินก็เพิ่งคิดได้เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ 3แอดมินเนี่ยไม่ได้มีงบเยอะเหมือนที่แอดมินเหมือนที่คนอื่นๆที่เขาสามารถมีกำลังซื้อได้นะครับแอดมินก็ยังทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับผมก็มีภาระนะมี หมา2ตัวนะครับผมมีนู่นมีนี่ต้องซื้อนะครับผม การที่บางครั้งแอดมินก็ต้องประหยัดนะครับประหยัดเงิน บางทีเราเคยกินเต็มที่กินนู่นกินนี่อยากได้อะไรก็ซื้อก็ต้องประหยัดเพื่อที่มา เอาเงินส่วนนี้มาซื้อของมาซื้อ บุหรี่มาซื้ออะไรเพื่อทำการ รีวิวนะครับผมบางทีเราไม่มีตังค์อ่ะ คนอื่นอ่ะเขาโหรีวิวมอดวันละตัววันละตัวอย่างเงี้ยแอดมินนานๆทีถึงจะมีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ บางครั้งเวลาที่มีพวกเกรียนมาแขวะมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก เขาเรียกว่าไงอ่ะก็รู้สึกน้อยใจอยู่นะที่ว่า มาด่าเราทั้งที่เราก็ทำเต็มที่แล้วอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ มันหลายปัญหาหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้แอดมินเนี่ยก็เลยคิดว่าเลิกทำคลิปดีกว่า นะครับเพราะว่า คนอื่นเขาทำเขาก็ดังอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มี power ที่จะมาซื้อบุหรี่มารีวิวเยอะๆได้เหมือนคนอื่นนะครับก็สู้คนอื่นไม่ได้นะครับแต่ว่า พอแอดมินได้อ่านเนี่ยแอดมินรู้ว่า พวกเขาเหล่านี้ยังสู้เลย นะครับจะเทียบปัญหาสิ่งที่เขาเจอเนี่ยเรื่องเงินเรื่องคนพูดคนว่าปัญหาอะไรหลายอย่างเนี่ย มาเทียบกับของแอดมินเนี่ยแอดมินรู้สึกเลยว่าแค่ปัญหาไม่มีตังค์ไปซื้อหรือว่าโดนคนว่าข้างๆว่าอย่างเงี้ยนะครับทำงานเหนื่อยแล้วเนี่ย พอมาเทียบแอดมินแอดมินรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ขี้หมามากเจียดไม่ได้กับปัญหาที่พวกเขาเหล่านี้กำลังสู้กัน สู้เพื่อเราทุกๆคนนะครับแอดมินก็เลยบอกว่าต่อไปนี้แอดมินก็จะพยายามนะครับเก็บตังค์ให้มากขึ้นนะก็พยายามหาตังค์มา ทำการรีวิวนะครับผมแล้วก็ให้สาระความรู้กับเพื่อนๆนะครับต้องขอบคุณ Vapevolution Max เล่มนี้นะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมจะท้อได้ยังไงทั้งที่เขาก็ยังสู้กันอยู่ นะครับแอดมินก็จะกลับมาตั้งใจทำคลิปนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูอีกเช่นเคยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณหนังสือ Vapevolution นะครับผมสามารถเข้าไปกดไลค์กันได้ที่แฟนเพจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับผมแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆได้อ่านกันดูนะครับผมแล้วก็ ผมก็ขอเป็นตัวแทนของคนไทยหลายๆคนนะครับขอบคุณพวกพี่ๆที่ พยายามสู้ให้พวกเรามาโดยตลอดนะครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วหรือว่าไม่รู้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม ผมเชื่อว่าบางครั้งเงินทองมันไม่ได้มีความสำคัญเท่ากำลังใจนะครับก็อยากให้ทุกคน มาให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่แอดมินจะฝากไว้ก็จะเป็นตัวนี้สำลีนี่แอดมินชอบมากนะครับผมซึ่งแอดมินใช้อยู่เลยนี่สำลี ดีมากนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ ภายในแอดมินก็คง อยากฝากไว้ว่าพยายามไปหามาอ่านให้ได้นะครับผมวันนี้แอดมินก็ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ